หลังจากที่ติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับโครงการประกันรายได้ในส่วนของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวกระทรวงพาณิชย์ค่ะชงครม.เรียบร้อยในส่วนของการขยายกรอบวงเงินประกันราคาข้าวเพิ่มกว่า สี่จุดแปด หมื่นล้านบาทนะคะคาดว่าเกษตรกรจะได้รับสูงสุดถึงครัวเรือนละ หกหมื่น บาทต่อครัวเรือนเลยค่ะและล่าสุดนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะได้กล่าวในที่ประชุมว่าทางกระทรวงพาณิชย์จะเสนอปรับเพิ่มกรอบวงเงินงบประมาณโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทับหกสิบสี่ รอบที่หนึ่ง ประมาณกว่า สี่จุดแปด หมื่นล้านบาท ซึ่งราคาข้าวในปัจจุบันเริ่มขยับตัวเพิ่มขึ้นหลังมีโครงการดังกล่าวเข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรโดยอาจได้รับเงินสูงสุดถึง หกหมื่น บาทต่อครัวเรือน รายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปตามกันในช่องค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
อัปเดตข้อมูลข่าวสารจากทำเนียบรัฐบาลนะคะคุณผู้ชม โดยนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.วันนี้ทางกระทรวงพาณิชย์ค่ะจะเสนอปรับเพิ่มในส่วนของกรอบวงเงินประกันรายได้โครงการในส่วนของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ รอบที่หนึ่งนะคะโดยจะมีการขอเพิ่มกรอบวงเงินด้วยงบประมาณ สี่จุดแปด หมื่นล้านบาทด้วยกันนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะกล่าวให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนประจำทำเนียบรัฐบาลเรื่องประกันรายได้สำหรับการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวว่าจะมีเรื่องที่จะขอปรับวงเงินให้เป็นไปตามมติคณะกรรมการนบขนะคะที่นายกรัฐมนตรีเป็นประธานซึ่งไม่มีอะไรเป็นพิเศษเพิ่มเติมโดยหลักการประกันรายได้จะเหมือนปีที่ผ่านมาและก็มีเงินเพิ่มหรือจะเรียกว่าค่าปรับปรุงคุณภาพข้าวก็ได้โดยให้ไร่ละ หนึ่งพัน บาทครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่โดยจะมีการแบ่งจ่ายเป็นสองงวดคืองวดแรก ห้าร้อย บาทซึ่งทำให้ภาพรวมถ้าคิดว่าเงินส่วนต่างจากนโยบายประกันรายได้ที่สถานการณ์ปัจจุบันเกษตรกรก็ได้รับเงินสูงสุดประมาณ สี่หมื่น บาทต่อรายอยู่แล้วนะคะและขณะเดียวกันสำหรับเงินเพิ่มก็จะได้สูงสุดอยู่ที่ สองหมื่น บาทค่ะในส่วนของไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะอ่าไม่เกิน ยี่สิบ ไร่รวมกันก็จะได้รับสูงสุดอยู่ที่ สี่หมื่น บาทบวก สองหมื่น บาทก็จะเป็น หกหมื่น บาทต่อครัวเรือนส่วนที่เหลือก็ลดหลั่งตามลงมาข้อเท็จจริงของแต่ละครัวเรือนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้กล่าวไว้ค่ะซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้กล่าวต่อสื่อมวลชนอีกนะคะว่าขณะนี้ราคาข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวราคาดีขึ้นหลังจากที่กระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้คุยกับโรงสีแล้วก็สหกรณ์กลุ่มเกษตรกรผู้ส่งออกและก็หลายฝ่ายราคาข้าวก็ปรับดีขึ้นเป็นลำดับซึ่งในช่วงก่อนที่คณะรัฐมนตรีมีมติประกันรายได้เป็นช่วงที่ราคาข้าวตกต่ำลงมากนะคะคุณผู้ชม ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว ส่วนจะได้เงินอย่างไรรอบไหน อนุมัติวงเงินมาทางธนาคารธกสก็พร้อมที่จะจ่ายพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวตามแผนการจ่ายเงินของทางธนาคารธกสอยู่แล้ว เอาละค่ะ ตอนนี้เรียบร้อยสำหรับกระทรวงพาณิชย์ชงครม.ขยายกรอบประกันรายได้ในส่วนของข้าวนะคะ เพิ่มด้วยวงเงินอยู่ที่ สี่จุดแปด หมื่นล้านบาทสำหรับรอบที่หนึ่งนะคะ คุณผู้ชม รอบที่หนึ่งก็จะมีงวด งวดที่หนึ่ง งวดที่สอง งวดที่สาม งวดที่สี่ ตาม เจ็ด วันที่มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมา แล้วก็ช่วงวันเก็บเกี่ยวของเกษตรกร ส่วนใครจะได้วันไหนได้อย่างไรได้เมื่อไหร่ เกษตรกรสามารถเช็ครายละเอียดตรวจสอบเงินผ่านทางแอปพลิเคชันของทางธนาคารธกสได้นะคะ เอาละค่ะ Esan Zap จะนำเรียนข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่องมาฝากสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ